สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับงานขุดโคกหนองนาโมเดล นะครับของทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับหลังจาก นะครับกลับบ้านไปนะครับก็ไป อัปเดตโคกหนองนานะครับของ ผมเองนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับของตัวเองนะครับวันนี้นะครับก็มาดูการขุดบ้างนะครับ พิกัดตรงนี้นะครับอยู่ที่บ้านตาอำตำบลเฉนียง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้นะครับทำการขุด เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเหลือการเก็บงานและขั้นตอนสุดท้ายคือการวางท่อนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับได้ ชมผลงานของเรานะครับการเก็บงานนะครับ สำหรับฝั่งนี้ก็จะเป็นแดนนะครับเพื่อนบ้านนะครับดูนะครับการขุด ตรงแดนนะครับ คันนานะครับจะ เว้นไว้เหมือนเดิมนะครับ ช่วงคันนานะครับคือแดนนะครับเราก็จะวางดิน ส่วน เสมอ คันนาด้านในนะครับ สำหรับหลังคันนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาที่ หน้างานตรงนี้นะครับกับพื้นที่8ไร่นะครับโดยรวม นะครับก็มีโคกมีหนองมีนา นะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ น้ำก็ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหลังจากการขุดเสร็จนะครับ เมื่อวานนะครับก็กลับบ้านไปนะครับก็ได้อัปเดต นะครับแวะไปอัปเดต นะครับ โคกหนองนาของ เจ้าของเองนะครับก็เข้าไปติดตามชมได้นะครับ เพราะว่าทางเราก็นะครับ ทำโคกหนองนาเป็นของตัวเองนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับที่ได้มา ขุดให้ ลูกค้านั่นเองนะครับ ก็ยังไม่มี รถใหญ่นะครับเมื่อก่อน นะครับเพราะว่าช่วงนั้นกำลังเริ่มต้นนะครับจาก พื้นที่ของตัวเองนะครับ แล้วก็มีท่านผู้ชมหลายคนหลายท่านนะครับเข้าไปชมแล้วก็ นะครับรู้สึกประทับใจก็เลย นะครับ อยากมีโคกหนองนาเหมือนกันนะครับ ทำให้ผมได้มีแรงบันดาลใจนะครับไป <laughs> กู้เงินนะครับมาออกรถใหญ่นะครับเพื่อที่จะมาขุดให้ <laughs> ลูกค้านั่นเองนะครับ ก็ เป็นความชอบด้วย อาชีพนะครับ ของรถแมคโครนะครับชอบมาตั้งแต่ เล็กๆนะครับก็มีความฝันนะครับ ว่าสักวันนะครับอยากจะมีรถแมคโครนะครับพอดี ที่เราได้มาทำสวนนะครับก็ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ เป็น ที่นานะครับ ไว้ที่นาประมาณ1ไร่เศษนะครับ1ไร่โดยรวมนะครับ สำหรับหลังคันนะครับเราไม่ได้ขุดเป็นร่องนะครับเพราะว่าถ้าขุดร่อง จะทำให้นา เกิด แคบลงนะครับเราก็มา ปั้นทำแค่หลังคันนะครับปลูก กล้วยได้ปลูก ไม้ผลได้นะครับนั่นเองนะครับ นี่ดูเป็นลักษณะแบบนี้เลย อยู่ระหว่างการเก็บงานนะครับคาดว่าวันนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะเสร็จสิ้นนะครับเรียบร้อยดี 100% นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 95% นะครับก็ยัง การวางท่อนะครับ ตรงนี้นะครับวางท่อ ลงมาจาก ด้านนี้นะครับนาฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นทางน้ำนะครับที่จะลงผ่านนาไปนะครับตอนแรกเราว่าจะขุด พื้นที่ตรงนี้แต่ว่าขุดแล้วดูนะครับไม่เหมาะกับ การขุดนะครับเราก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ไปขุดด้านโน้นนะครับเพราะว่าไม่ต้องให้น้ำผ่าน สระนะครับเพราะว่าการถ้าเราเลี้ยงปลาแล้วจะกำหนด น้ำยากนะครับ ปลาก็จะออก ไปตามน้ำนะครับเราก็เลยเปลี่ยนนะครับไปปลูกด้านไปขุดด้านโน้นนะครับขอโทษทีนะครับ <laughs> นี่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสระเก่านะครับสระเก่าเราก็มา เปลี่ยนปรับ เปลี่ยนใหม่นะครับเป็น เอาดินมาถมนะครับเพราะว่ามีต้นไม้อยู่ เลยทำเป็นที่จอดรถไปในตัวนะครับเพราะว่า ต้นไม้ซึ่งเป็น ธรรมชาติคงเดิมนะครับถ้าไว้สระก็ ลงไปลอกก็ไม่ได้ไปขุดก็ไม่ได้นะครับเราก็เลยเปลี่ยนปรับเปลี่ยนใหม่นะครับจากการที่เราจะขยายสระนะครับเป็นการถมแทนนะครับเพื่อที่จะได้บริเวณ เป็นที่จอดรถในร่มนั่นเองนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ลักษณะนะครับ ลองนะครับ หลังคันนะครับอยู่ที่ความกว้างนะครับประมาณ6 เมตรนะครับ6 เมตรโดยประมาณ นะครับ นี่นะครับ ก็มีน้ำแต่ละบ่อแต่ก็ไม่มีเยอะนะครับเพราะว่าฝนเพิ่งผ่านฝนมาได้ สองฝนแล้วนะครับ ฝั่งนี้น้ำไม่ค่อยออกนะครับแต่ว่าเป็นบ่อด้านโน้นนะครับน้ำจะออกดีกว่านะครับ เป็นพื้นที่ หน้าแคบนะครับ หน้าแคบ ความกว้างนะครับอยู่ที่38 เมตรนะครับความยาว นะครับอยู่ที่ น่าจะ300 เมตรได้นะครับ300 กว่าเมตรนะครับเพราะว่าพื้นที่8 ไร่นะครับ ให้ชมกัน นะครับว่า <laughs> เงียบหายไปไหนพอดีผมไปทำธุระ นะครับ ที่ ขนส่งด้วยนะครับ ก็เลยแวะเข้าไปบ้านก็อัปเดตหน้า อัปเดตที่สวนนะครับโคกหนองนาของผม ให้ได้ชมไปก่อนนะครับ นี่นะครับแต่ละบ่อนะครับก็มี บ่อแรกบ่อ2นะครับ3มี4บ่อนะครับในจุดพื้นที่นะครับ4บ่อนะครับด้านโน้นก็จะเป็น บ่อแรก ก็จะขุด ลักษณะทำเป็นบ่อสระว่ายน้ำนะครับ ก็จะแบ่งเป็นล็อกๆนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ นะครับลาดเอียงมาด้านเดียวนะครับหรือ เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ขั้นบันไดนะครับ ขั้นบันไดก็เลยต้อง ล็อกนะครับแล้วก็จะใช้ ท่อ PVC นะครับในการวางต่อเชื่อมนะครับ เพื่อที่จะกำหนดน้ำได้เป็นล็อกๆของใครของมันนะครับถ้า เราขุดต่อเชื่อมกันนะครับก็จะกำหนดน้ำไม่ได้นะครับ เหตุผลนะครับน้ำจะเอียงมาอยู่ด้านเดียวนะครับ เหตุผลที่เราไม่ขุด ต่อเชื่อมกันนะครับ น้ำจะเอียงมาอยู่ด้านเดียวนั่นเองนะครับเพราะว่า ตาม ลักษณะพื้นที่แล้วนะครับ เราจะออกแบบ ให้พื้นที่จริงนะครับใช้ประโยชน์ใช้งาน ได้สูงสุดนั่นเองนะครับ จะกำหนดน้ำให้อยู่ล็อกใครล็อกมันนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้น้ำเอียงไปอยู่ด้านเดียวนั่นเองนะครับ กำลังเก็บงานตรงนี้ก็จะเป็น ที่อยู่อาศัยนะครับพื้นที่ประมาณ1งานกว่านะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับ ก็จะ มีอยู่ 2-3 จุดนะครับแล้วแต่ ท่านเจ้าของจะเลือกอยู่นะครับ จะชอบตรงไหนนะครับก็สามารถที่จะ เลือกอยู่ได้เลยนะครับถ้าไม่อยู่ก็จะเป็น ทำเป็นเล้าเป็ดเล้าไก่ได้นะครับในแต่ละจุดนะครับเพราะว่าเราได้วางจุดที่ ให้มีการ ปลูกสร้างนะครับปลูกสร้างนะครับ เล้าเป็ดเล้าไก่หรือว่าจะเป็น คอกวัวนะครับก็ได้นะครับนี่คือจุด เป็นสระว่ายน้ำนะครับ เจ้าของท่านว่าอย่างนั้นนะครับไว้ให้ ลูกชายนะครับซึ่งโตแล้วนะครับ เขาจะชอบแบบกีฬาว่ายน้ำหรือ แต่ว่าชอบ นี้เลยก็จัดให้นะครับให้ ตาม ที่เจ้าของท่านได้ นี้นะครับ ส่วนบ่อ ตรงนี้ก็จะ ความกว้างนะครับรวมๆทั้ง พื้นที่นะครับก็อยู่ที่ประมาณไร่กว่านะครับ ดูจาก การขุดบ่อนะครับกำลังเก็บงานน่าจะ เสร็จสิ้นในวันนี้นะครับทั้งการวางท่อหรือ นี่นะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับก็สามารถที่จะ มาแวะมาชมได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการขุดนะครับ มาดูผลงานของเราได้นะครับการขุดการเก็บงานนะครับ เป็นยังไงนะครับก็มาดูให้เห็นกับตานะครับก่อนที่จะตัดสินใจในการขุด นะครับ กับผลงานของเรานะครับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดล ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมและติดตามผลงานของเราโดย เสมอมานะครับก็ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ให้ชมนะครับ หลายๆมุมนะครับ สระนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ว่า เราไม่ได้กำหนดที่ตัวบ่อนะครับเราจะมากำหนดที่หลังคัน ทำยังไงขุดยังไง ให้ดินพอสำหรับ ที่เราจะทำหลังคันนะครับบางคนไปกำหนดที่บ่อ นะครับ พอขุด ความลึกเท่านั้นเท่านี้นะครับแต่ เรา ขุดมาแล้วนะครับดินไม่ได้ก็ มันก็ จะ ไม่ใช่ แบบว่า ดินที่ต้องการนะครับเอาขึ้นมานะครับมันก็ไม่พอนะครับ เราต้องมาดูที่ว่าสภาพความเป็นจริงพื้นที่มีที่ลุ่มที่ต่ำนะครับอาจจะไม่เสมอนะครับเราต้อง มากำหนดที่การขุดไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับให้ดูเป็นแนวทางนะครับ สวัสดีครับ